ครับผมลำปกรณ์บอยครับผม
โอ้โห
อ๋อนิดนึงนิดนึงนิดเดียว
อ๋อครับ
ไม่แพ้กันไม่แพ้
นิดเดียวอ่ะ
นี่เป็นมุกที่ซ้อมมานานหลายเดือนมากเลย
กัน เอ
ครับ
นะมุกเนี่ยกว่าจะเข้าขาแบบนี้ใช่ไหมครับผมเอาละครับผมวันนี้คุณ
อ นี่เขาจับคู่ด้วยกันเลย
จับคู่กันนะครับผมวันนี้เป็นไงบ้างครับพูดถึงคอนเสิร์ตนิดนึงวันนี้เตรียมตัวพร้อมแค่ไหนครับหนุ่มครับ
ค่ะ
ก็เต็มที่ครับผมเต็มที่วันนี้
ค่ะ
ทุกคนจะต้องมันกับโชว์ผมแน่นอนนะครับ
มันกับโชว์ผมแล้วคุณหนุ่ม
หรือโชว์ของคนอื่นด้วยครับ
อ๋
อ๋
มันแน่นอนครับ
อครับผมแล้วไงต่อครับ
อ เดี๋ยวด้านในนี้แบบว่าจะแต่งเป็นคาบาเร่มาเลยใช่ป่ะคะ
โอ้เดี๋ยวไม่ได้เป็นทิฟฟานี่โชว์นะครับผมอันนี้ก็วันนี้เต็มที่นะ
เอาละ
ครับเต็มที่ครับ
นี่ได้นอนยังหรือว่าซ้อมวันนี้งานช่วงนี้ยุ่งไหมฮะ
ก็ได้นอนเยอะเลยฮะ
ประมาณกี่นาทีได้ครับวันนี้
<laughs> ประมาณ 4-5 นาทีครับผม
โอ้โหนอนน้อยกันไปแล้วไม่เป็นไร
ตื่นตื่นเมื่อกี้เนี่ยครับตื่น
เอา
เพิ่งตื่นเมื่อกี้นี้หรือยังไม่ตื่น
เชื่อครับเชื่อ ตื่นแล
นะ
ตื่นแล้
ว
ตื่นแล้วครับตื่นแล้ว
ว
นะครับผมอ่ะแล้วนนท์ล่ะครับนนท์วันนี้พร้อมแค่ไหนครับ
น้องนนท์ล่ะคะน้องนนท์ โอ้ อันไหนใครเป็นปื้ยยกมือขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครเป็นปื้ยยกมือขึ้นยกกันใหญ่เลย
แป๊บนึงนะทำไมป้ายไฟมีแค่ตัวทอทหารกับกาลันเหรอครับ
ยังไม่มา
งบหมดใช่ไหมฮะ
นอนหนูยังไม่มา
แล้วนอนหนูไปไหนสองตัวทำไมอยู่
ยังไม่ได้ติดรอแป๊บหนึ่งอยู่
ดีๆนนท์ครับ
นอนหนูนี่
ข้างนอก
นนท์ยังไงดีครับ
ไฟลัดวงจรช็อตคนถือไปด้วยครับผม
โอเค
ใช่
อยู่ๆยกมามีทอทหารกาลัน
ใช่
แล้วอ่านยังไงเป็นนนท์ครับเนี่ย
ก็พร้อมมากครับสำหรับ
ฮะ
ค่ะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ครับแล้วก็ต้องบอกว่าซ้อมกันหนักมากทั้งผมและพี่
อ๋
ค่ะ
หนุ่มครับ
ได้นอนหรือยังคะเนี่ย
อคือ ได้นอนยัง
ก็
คือนอนเมื่อคืนใช่ไหม
ผมต้องบอกนิดนึงว่าคุณนนท์นะคุณนนท์นะพร้อมแต่แฟนคลับไม่น่าจะพร้อมนะ
เรียกว่า นั่งหลับดีกว่าครับผมใช่เราอยู่
เออ
นั่งหลับ
ที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนเลย
อ๋อเมื่อคืนเลยเหรอฮะอ๋
อยู่เมื่อคืนเลยเหรอโอ
ใช่ครับใช่
อ้วันนี้
ย
ก็เต็มที่นะเสียงยังแบบ
ค่ะ
นี่ครับผม
มีพลังเหมือนเดิมนะ
ครับผม
ใช่ไหมครับคุณนนท์
เรา จะมาพร้อมกับเพลงที่
สบายครับ
สบาย
เตรียมพร้อมให้กับแฟนๆเลยใช่ไหมคะ
ครับก็นำมาหลายเพลงครับ
ขอสั้นๆสักหนึ่งท่อนได้ไหม
อ้อยเหรอครับ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวเอาน้ำแข็งเอาน้ำแข็งมาด้วย
เดี๋ยว
เป็นมุกที่ซ้อมกันมาแล้วส่งกันอย่างดีเป็นไงสุดยอดไหม
พี่เดี๋ยว
ขอเอางี้ดีกว่าเปลี่ยนใหม่นนท์เอาใหม่
พี่ไม่ได้กินอ้อยนานแล้วนะ
ขอสั้นๆสักหนึ่งตอนได้ไหม
หนึ่งโอ้หนึ่งตอนด้วย
เป็นตอนแล้วกัน
โอ้เป็น
ปลาร้าเหรอ
อันนี้ไม่ได้ซ้อมอันนี้เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้เตรียมไว้ไงยังนึกไม่ทันโอเคขอสั้นๆ
อ่า
เออ
หนึ่งท่อนครับ1 2 3โอ้โหสุดยอดมากจริงเลย
ยัง
เอายาวยังเลยฮะ
ให้ตายถ้างั้นก็สวัสดีเร็วเลยกัน
อ๋อสวัสดีครับผมแหมต่อเลยครับคุณนนท์ครับ
เพลงอะไรดีฮะ
ฮะก็เนี่ยแหละครับ
เอาเพลงอะไรคะเพลงอะไร
อยากฟังเพลงอะไรฮะ
อะไรนะ อะไรนะ ให้อุ้ม
เพลง อูม
อุ้มอะไรครับเนี่ย อ๋
อ๋อ
โอมโอมคาถา
อเอาสั้นๆนะสั้นๆนะเอาสั้นๆครับ
ได้ครับ โอ
โอเคพอแล้วครั้บผมสั้นพอแล้ว
ยังไม่ได้ร้องเลย
เดี๋ยวดิอ๋อให้มันรู้เรื่องโอเค
สั้นไปสั้นไป
แล้วครับคิด
ได้
อ่ะ
แล้วครับว่าจะ
เดี๋ยว
เอา
เล่นแต่ไม่คิดว่าจะเล่นจริง
สั้นไป
วันนี้เขาจะได้ลงจากเวทีไหมเนี่ย
สั้นไป ก็นั่นเลยดิฮะโอเคครับ1
ๆฮะ
2 3แหม
แห
จริงนะจริง
โอ ม จะเป่าคาถามหาระรวย
โอ้โ
โดน
โอ้
ห ขนลุกมาถึงคอเลย
ทำไมคะ
ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นครับผม
ปวดอึไม่ใช่
นี่ตลกกันทุกเม็ดเลยนะครับผม
คุณจะชม สิครับผมก็แหมตบอย่างเดียวเลยอุ้ยสุดยอดเลยอะ
ใช่ครับ อ่า